ไปถึงไหนแล้วเนี่ย ถูพื้นไปถึงไหนแล้วครับ ถูพื้นหรือกวาดบ้าน
บ้านครับ
อ๋อ กวาดบ้านเหรอครับ เอาวันนี้ใช้สีสวยมาก
ไปเล่นฮอกกี้ครับ
เหรอครับ
ไปเล่นฮอกกี้
ไปเล่นฮอกกี้แล้ว อีกคนถือกระดูกหมา นี่พอเขาเด็กๆถนัดมือซ้ายเนี่ยนะครับ ก็ต้องเขียนจากขวามาเพื่อไม่ให้งานเลอะ
แกงเลอะไหมอะเลอะอยู่แล้ว
สวยมากเลยอะแก๊งภาพนี้
เละ ที่แกงระบายอยู่เละมากๆเลยอะ
สีตรงไหนสวยที่แก๊งชอบ
นี่
โอ้โห ทำไมสวยอย่างเงี้ย สวยจริงๆด้วยอ่ะ วันนี้ตั้งใจสุดฝีมือเลยนะ
อืม
กินข้าวเหนียวไปกี่ห่อเนี่ย
อืม
อิ่มแล้วเหรอครับ เดี๋ยวค่อยกินอีกเหรอ
ไม่กินแล้ว
ไม่กินแล้วอิ่มแล้วเหรอครับ เมื่อเช้าร้องไห้ทำไม มาม่าช้าเหรอ
ร้องไห้ ร้องไห้เพราะว่าแกงอายแล้วเพราะว่าเพราะว่าพ่อแกงเสีย
ป้าป้าเหรอ
หล่อเล่น
อ่ะ น้องฟังฟังได้หัวข้ออะไรครับ
ไปซื้อ
ไปซื้อขนมเหรอครับ ก็มีร้านขายขนม คล้ายๆ มีเคาน์เตอร์ แล้วก็มี เด็กผู้หญิงคนหนึ่งไปซื้อของ กำลังเริ่มต้นนะครับ